สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาเก็บผักสลัดนะครับ ก็วันนี้จะนำเสนอเรื่อง ผักสลัด เรดโอ๊คนะครับ นี่ นี้ไซส์ประมาณขีดครึ่งถึงสองขีดนะครับ นี่ กำลังพอดีกำลังอร่อยเลยนะครับ ก็จะเป็นตระกูล โอ๊กนะครับ แต่ ใบเขาก็จะหยิกๆเหมือนกับกรีนโอ๊กนะ แต่ไม่มีใบใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นใบกลางๆนะ ใบกลางๆ ไม่ถึงกับใหญ่มาก ไม่ถึงกับเล็กนะครับ ลอนก็พอดี ลอนก็พอดีพอดีนะครับ นี่ กำลังสวยเลยนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็น โคนจะเป็นสีออกเขียวๆนะครับ แต่ตรงปลายใบเนี่ย ก็จะมีสีแดงนะครับ มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์สูงนะครับ คนที่ ขาดธาตุอาหารหรือว่าขาดธาตุเหล็กเนี่ย ควรจะกินนะ เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับ นี่ ไอ้นี้เลยนะครับ อันนี้พามาดูในแปลงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่โดนแสงแดดเยอะๆนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยแดงเข้มแบบนี้นะครับ เขาก็จะออกแดงออกเขียวๆแบบนี้นะครับ เขียวแล้วก็ปลายใบก็จะออก ออกม่วงๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่ถึงกับแดงแบบนี้นะครับ อันนี้เทคนิคที่ผมทำก็คือ พอเขาเริ่มจะเป็นทรงพุ่มแล้ว ผมก็จะ ให้น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ สักวันหนึ่งนะครับ เขาก็จะ เหมือนเหมือนไม่ฉ่ำน้ำเนี่ย เขาก็จะสร้าง สร้างสารตัวสีแดงๆนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ต้นเขา มีความ แดง สดใสมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็รดน้ำสม่ำเสมอมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะแดงแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับ นี่ เรดโอ๊คนะครับ ต้นก็ ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าปกติไซส์ทั่วไปมันก็จะไซส์ เล็กลงมาแบบนี้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม เมื่อกี้คือเขาเต็มที่แล้วนะครับอันนี้ก็ไว้ได้สัก อาทิตย์หนึ่งน่าจะได้อยู่นะครับมันจะไม่เท่ากัน เราก็ จะซอยมันปกติที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ต้นใหญ่ก็จะซอยไปก่อนนะครับ หรือไม่งั้นก็ใครต้องการต้นใหญ่ก็ต้องซอยต้นเล็กออกไปนะครับให้เหลือต้นใหญ่ไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้ประมาณนี้แหละที่จะออกไปนะครับ ก็จะทำประมาณนี้ นะครับ ก็ภาพรวมแปลงก็จะดูมีหญ้ารกๆหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเราทำเป็นซีอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องกลัวเรื่องหญ้านะครับเดี๋ยวพอเราเก็บเสร็จหมดแล้วก็ ทีดินตัดหญ้าเหมือนเดิมนะครับ หญ้าพวกนี้ก็จะเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้คือแปลงที่ยังไม่ได้ซอยนะครับเห็นไหมความต่างกัน ต้นที่ไม่ได้ซอยมันก็จะไม่เป็นทรงพุ่มนะ นี่ มันก็จะแย่งแสงกันมันก็จะยืดขึ้นมานิดนึงนะ ก็จะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ แบบนี้นะครับแต่พอเมื่อเราตัด ตัด อย่างเงี้ย ตัดไปแล้วช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ มันจะมีระยะห่างเนี่ยเห็นไหมรอบๆต้นตรงนี้ นี่ก็จะดูเป็นทรงพุ่มขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ นะครับ แต่ต้นนี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับว่าจะซอยวันนี้แหละ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะดูเป็น ทรงยืดๆนะดูมุมข้างบนก็ได้นะครับ เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเข้าหัวเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะ พุ่งขึ้นข้างบนเพื่อเพื่อจะหาแสงนะครับ เห็นไหม ให้ดูฝั่งนี้อีกทีแล้วกัน วันนี้น่าจะเห็นชัดกว่านะครับนี่ นี่ขนาด สองแถวนะครับ สองแถว ให้ดู กรีนโอ๊คไปเลยแล้วกันนะครับเห็นไหมทรงต้นนี้ กับฝั่งนี้ต่างกันไหมตัวนี้ยังเล็กๆอยู่เลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นพุ่มละ ตรงนี้มันห่างกันแล้ว พอมาดูอีก อันหนึ่งก็ตรงนี้อยู่ตรงกลางเห็นไหม มันก็จะไม่ค่อยเป็นทรงพุ่มเท่าไหร่แต่อันนี้ก็เริ่มเป็นละนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ หญ้าก็เยอะขึ้นละยังไม่ได้ตัดเลย <laughs> ก็พยายามก็กดๆให้เขานอนลงนะอย่าให้เขาตั้งขึ้น ถ้าหญ้าคนนี้มันสูงขึ้นเรื่อยๆเขาจะออกดอกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนจะจากไปผมก็จะตัดอันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่เราจะตัดนะครับ นี้อาวุธที่ผมใช้ตัดนะครับ เป็นมีด มีดตอนกิ่งนะครับ มันมันมีความโค้งนิดๆเวลาตัดมันตัดง่ายนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้ดีกว่านะ แล้วก็พับเก็บได้ง่ายด้วยนะครับ โอเค เวลาตัดก็ต้องเอียงเขาอย่างนี้แล้วก็ตัดนะครับ แต่นี้ใช้มือเดียวก็ต้อง สุ่มลงไปในดินเลย <laughs> สุ่มไปตัดข้างล่าง จึ๊บ นี่เสร็จแล้ว จึ๊บ เราก็ประแต่งตรงนี้นิดนึงนะครับ จึ๊บ ตัดง่ายนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังกรอบอยู่ แต่ถ้ามันตัดเริ่มตัดยากๆแสดงว่ามันเริ่มเหนียว เหนียวเราก็ต้องชิมก่อนนะครับว่า มันขมหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นลูกค้าเราไปกินก็จะขมอีกนะครับ แต่อันนี้ไปข้างล่างสุด ก็ยังกรอบอยู่นะครับ ฟังเสียงก็ได้ นี่ ยังกรอบอยู่นะครับ โอเค นี่ นี่ก็ตัดทิ้งเพราะใบตัวนี้โดนโดนหนอนกินไปนะครับ ก็จะเริ่มเน่านะครับ ถ้าติดไปกับเพื่อนมันก็จะทำให้เพื่อนเน่าไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็ได้ทรงนี้นะครับ เรดโอ๊ค นะจ๊ะ ช่วงนี้กำลังฮิตนะครับ คำว่า นะจ๊ะ <laughs> โอเค ครับผมก็ขอตัวเอาผักไปขายก่อนนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ